ถ้าอยากคลิกขวาทีผมมี item ตัวหนึ่งแนะนำ
Select your hero.
ขึ้นอยู่กับว่าอยากอยากทำ damage ไหมครับ ถ้าอยากทำ damage การซื้อ T-Tap Tommy ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่สำหรับจูโน่ช่วยยิงแท้งได้ช่วยยิง DPS ตัวล้วงได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากคลิกขวาบ่อยๆ ออกไอเนี่ย มันจะมี item ชิ้นหนึ่งบอกว่า เมื่อใช้ skill skill นั้น heal heal target ที่ต่างกัน จะลด cooldown ตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าถ้าเรากดโดนเพื่อน สี่ คนมันจะลด cooldown skill คลิกขวาเรา ยี่สิบ เปอร์ ถ้าเราชอบแบบคลิกขวาเร่ง heal บ่อยๆ ผมก็เชียร์อันนั้น เป็นหนึ่งใน item ที่แบบค่อนข้างดี แต่ว่าเห็นคนออกน้อย เพราะว่ามันเป็นสาย support จ๋า แต่ถ้าจะแบ่งจริงผมว่า T-Tap ยังจำเป็นอยู่นะครับ T-Tap ยังจำเป็นอยู่
Now
อาจจะไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่แต่ผมมองว่ามันไม่มันไม่แย่ที่จะที่จะเล่นขนาดนั้น ลูเมริโก้ผมยังชอบอยู่นะ ไอที่กด skill แล้ว regen เลือดนะครับลูเมริโก้ก็ยังดี ถ้าถ้าเกิดเจอ
Someone needs to fill this saddle.
ถ้าเกิดเจอ Cassidy สอยเรา
An American
หรือเจอเฟย่าสอยเราออก
Has this dimension shifted time scales?
ออกเนบิวล่า เนบิวล่า คอนคอนดิว
That's right, big man. It's the eighteen eighties all over again.
เราจะได้ไม่ตายกับ อากาศ
Remarkable! How far are we from Bonn? I'd like to meet Heinrich Hertz.
ตุยตุยตุย พี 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 สลัดผัก กดกดดูโอสามเหรอ
As does failure.
ถ้าเจอลูโซมาทีมสี่มีเกนจิทาเรียคิริโกะจูโน่ยังน่าเล่นอยู่ไหมลูโซมาทีมสี่เอ่อต้องเป็นจูโน่สายเลือดเขียวครับ
Five,
จะเล่นได้
three,
ก็คือออกลูเมริโกออกไอรอนแคลส
Attackers incoming.
อ่า
Defend objective A.
ออก Hyper Healer ก็คือไอตัวกด skill E แล้วได้เลือดเขียวเนาะ
Ooh, that's where it hurts.
โหแม่นจัง
Now, hold on.
แย่จัง โดนดักดักตบเฉย ทัวร์ซูปจะมีอีกไหมพี่ปูจะมีแต่เป็น stadium แล้วครับ พี่ไม่จัดทัวร์ปกติแล้ว เพราะว่าพี่ชอบ stadium มากพี่เลยอยากดูว่าถ้าเอาคนที่เล่นเป็นๆมาเล่นกัน
Maybe a different angle.
จะเป็นยังไงพี่อยากจัดทัวร์ stadium พี่จะจัดตั้งแต่เดือนเนี้ยไปจนถึงสิ้นปีเลย stadium ผมตายคนเดียวทีมเพเลยเหรอ แย่จัง งั้นเราจะเล่น safe ขึ้นแล้วกันนะ ถ้าทีมขาดเราไม่ได้ขนาดนี้
Objective lost.
อื มอืมอืมอื
Stop the payload.
มอืมอืม
Thank you. Where there's smoke,
Your case is definitely urgent.
Death ain't on my doorstep yet.
เอต้าเราตายง่ายไปนิดนึง ที่เหลือเล่นดีอยู่
I'm really
Careful, we're outnumbered.
not exactly what I expected.
Not exactly what I expected.
Pardon me.
โอ้ สวยครับ
They still haven't seen my ace.
Experience tranquility. Pass into the iris.
It's high noon.
ขอเข้มๆ ง่วงอ่ะ ไม่ได้กินกาแฟเข้มไม่ได้วันนี้ เอาแบบเบาๆไปก่อนแล้วกันนะ ชิวๆ สบายๆ วันนี้เล่น Stadium เครียดเกินพอแล้ว ไม่อยากเล่น rank ปกติเครียดๆ แล้วสิงคโปร์เหรอ เรียกว่ามันสุ่มมาได้แล้วกัน สวย
It's high noon.
เพราะว่าตั้ง วี พี เอ็น เป็นเอเชียไง ไม่ได้ตั้งล็อกเกาหลี เพราะว่า หาห้องยังไงมันก็ได้เกาหลีอยู่แล้ว เลย เลยล็อกเอเชียไว้ เผื่อได้เล่นเซิร์ฟซีบ้าง
It's high noon.
ทำไมผมรู้สึกว่าไอเทมยิงเลือดเหลืองแรงราคา เก้าพัน พอไปทดสอบในห้อง custom เทียบกับไอเทมราคา หกพัน damage ยิงเลือดเหลืองโอริซ่าแทบไม่ต่างกันเลยล่ะครับ ทดสอบ Cassidy คิริก อ๋อ ซี อี โอ Hype ทดสอบผิดตัวละครครับ
Dust off the boots.
ตัวละครประเภทนั้นเป็นตัวละครที่ไม่ไม่จำเป็นต้องออกเลือด อ่า ยิงเลือดเหลืองครับ
You really un-
ต้องเป็นตัวละครประเภท shotgun แล้วก็ตัวละครที่มี damage กระสุนไม่พวก damage กระสุนแบบเบาเล็กๆอะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเลือดเหลืองอะมันลบมันมันลบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกินห้าหน่วยครับ Cassidy อะยิงนัดละเท่าไหร่ครับ ยิงนัดละเจ็ดสิบโดน damage เลือดเหลืองลบอะมันลบแค่หกสิบห้าครับ ต่อนัดก็คือเหลือเหลือแค่หกสิบห้าถูกไหมแต่โซเจอร์อะเวลายิงโอริซ่านัดหนึ่งอะมันยิงนัดละสิบเก้า สิบเก้าลบห้าหรือสิบสี่เยอะไหมครับ เห็นไหมครับ ความต่าง เลือดเหลืองเลยเป็นเลือดที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวกตัว ละครยิงกระสุน
Someone needs to fill this saddle.
เยอะๆครับ อย่าง Reaper เงี้ยกระสุนออกมาหลายๆเม็ดเนี้ยโดนลบห้าหมดเลย
Always painful.
อ่ะ แต่ Cassidy คิริโกะที่มันยิงแบบนัดละร้อยอย่างเงี้ย
I'm surprised you're sticking around.
ลบห้า มันถือว่าน้อยมาก
Was going to leave, but I reckon you'd miss me too much.
แต่แคสซิดี้ เวลาคลิกขวาแล้วโดนลบห้า ต่อนัดอะเยอะนะครับ อ่า
True.
เพราะนั้นต้องแยกออกก่อน
Nobody does second most handsome man on the team better than you.
พวก damage เล็กๆ หลายๆนัด เลือดเหลืองจะค่อนข้างเคาน์เตอร์ แต่ถ้าเป็น damage ใหญ่ๆ ตู้มเดียวแล้วเจ็บเลยเลือดเหลืองจะไม่ไม่ไม่มีปัญหาขนาดนั้น
Five, four, three, two, one. Attack commencing. Capture objective A.
All right, let's move out.
ลองให้จูโน่ออก item ยิงเลือดเหลืองหรือ Reaper ดูก็ได้ครับ เราจะเห็นความต่าง
Hold up.
เฮ้อ
What's everyone else?
ทำผมทำ damage เผื่อใครอ่ะหมื่นหนึ่งเนี่ย เห็นคนใน stadium ชอบออก item ยิงเลือดเหลืองขัดใจผมมากพวกซิมาแคสซิดี้คิริโกะผมคิดในใจว่าน่าจะเหมาะกับเจ็ดหกอ่าถ้าเป็นแคสซิดี้สายคลิกขวาจำเป็นต้องออกครับ แต่คิริโกะไม่จำเป็นไอไอแคสซิดี้ยังต้องออกอยู่นะสำหรับผมนะ เพราะว่าถ้าแคสซิดี้ไม่ออกอ่าไม่ออก Codebreaker ครับ มันจะคลิกขวาไม่แรงอ่ะ
I got the payload.
สุดท้ายแล้วคนเล่นแคสซิดี้ยังต้องออกอยู่
Let's rumble.
เพื่อเพื่อที่จะได้คลิกขวาใส่แทงอ่ะแต่ถ้าคลิกซ้ายไม่ได้ไม่ได้มีผลขนาดนั้น บัตชั่นตอนแปลงร่างคิด damage ยังไงครับ เอ๊ะ ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ คิด damage เหมือนโซเจอร์อ่ะ บัตชั่นอ่ะ เข้าใจ ถ้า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 ผมเข้าใจคำถามถูกนะ ยิงเข้าเลือดเหลือง ไม่สิ ยิงไม่เข้าเลือดเหลืองสิ เหมือนโซเจอร์อะ
Maybe a different angle.
แล้วผมไม่รู้ damage บัตชั่นเพราะว่ามันตัวละครมันไม่สำคัญไงผมเลยไม่รู้อ่ะ
What's up?
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาข้อมูลให้ คือส่วนตัวไม่เป็นมองว่าบัตชั่นเป็นตัวละครที่ ไม่ควรจะเล่นอ่ะ ก็เลยไม่ต้องมานั่งศึกษาว่ามันยิงเลือดเหลืองเข้าไหมอะไรเงี้ย
Keep that in mind. Hold up.
Payload going to push
No time to waste.
Regen up.
It's high.
Pass into the iris.
Eyes sharp this time. Hey.
My ultimate ability is ready. A complete recovery. What is that melody?
How you
Let them up.
Quit making yourself an easy target.
Healing you up. A payload in motion stays in motion. Except in a number of circumstances, of course.
It's high.
Someone has to keep you alive.
Ego peek ไม่หยุดเลย เซนฝั่งเราเนี่ย
My soul ignited.
Let's roll out.
เอ้ยถ้ายิงเมื่อกี้ยิงลิงก็ลิงตายแล้วนะ น่าจะยิงลิง ไม่น่าหันไปยิงเวนเจอร์เท่าไหร่
Not exactly what I expected.
อย่ายิงเวนเจอร์ไง เพราะคิดว่าลิงยิงลิงไม่น่าจะไม่น่าจะพอ
My ultimate is charging.
ไม่หนุกเลยเซิร์ฟนี้ไม่มีความตื่นเต้นเลยอะ ทีหลังไม่ไม่กดเอเชียเลยดีกว่า กดแค่ตอน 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 stadium ก็พอแล้วมั้ง ไม่มีความซีเรียสเลยอะแบบว่า ทุกคนมันดูแบบ ชิล เล่นแบบ ไม่ต้องใช้ fundamental เกมเลยไม่ไม่ต้อง มันไม่ต้องแบบ เออคุม space นี้นะ บริหาร skill นะ burn skill นะนับ ulti นะอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นเซิร์ฟที่แบบว่า เออกูฆ่าได้กูชนะแล้ว อย่างนั้นอะอยู่ตลอดเวลา
To fill this saddle.
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟซีเนี่ยแหละครับ เซิร์ฟที่คนไทยเราเล่นกันปกติ
One more mission, huh?
อะ
I'm in.
เซิร์ฟมันไม่มีอะไรเลยอะมันเหมือนแค่แข่งกันแบบแข่งกันอีโก้อะใครใครฆ่าได้ก็ชนะ ใครฆ่าไม่ได้ก็ก็แพ้อะไรเงี้ย มันไม่มีแบบ มันไม่มีลำดับความคิดที่แบบ
Got a good cigar and a big iron to my
เขาเรียกอะไรอะชั้นความ คิดในการเล่นเพื่อให้ชนะ ของเซิร์ฟนี้มัน
What more does a man need?
มันน้อยมากเลย
Maybe something to drink.
คือผมแทบไม่ต้องแบบมานั่งแบบเอ้ยเล่นตัวอะไรดีเอ้ยเล่นตรงไหนดีเอ้ยศัตรูมี ulti เล่นอะไรไม่ไม่เลย Ghost Style Cyclone Pro นี่ต่างจากรุ่นปกติยังไงพี่พอรู้ไหมมันเป็นฟีดเมาส์ที่ออกมาเพื่อออกแบบมาเพื่อกระจกอะครับ เสียงเงียบผิว smooth อ่า ใช้กับแผ่นผ้าไม่ได้ ถ้าใช้กับแผ่นผ้าคือ นึบหนึบเลยอะ ลากไม่ไป
How you were? Taking the objective. Anyone in?
Too early to kick the bucket. Hold up.
เนี่ยมันมันไม่มีอะไรเลยเราแค่เดินเดินแล้วก็
Could have yours too.
อย่าอย่าโดนเขายิงตายก็พอ เรายิงเขาอย่าโดนเขายิงตายเซิร์ฟนี้มันมีแค่นี้จริงๆนะ ถ้าเราเล่นได้แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรที่มันแบบ วุ่นวายแล้วอะ สำหรับเซิร์ฟนี้ มันไม่มีความซีเรียสใน <laughs> ในการเล่นเลย
The payload.
อ๋อ แป๊บ It's okay. It's okay. It's okay.
To three. Switching sides.
แบบตีอยากจะฮิวเพื่อนมากลืมแตะลืมแตะ point
Hmm.
Minor perk unlocked.
Someone needs to fill this saddle.
There is a new sadness in you, brother.
ตึงตึง
No.
ตึงตึง ตึงตึง
I've simply grown tired of pretending I am content.
ตึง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 
Perhaps I can share your burden. You already do.
You already do.
Hiya. This will not be won without sacrifice. Be ready. Over there!
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective A.
Let's get this show on the road.
I will give you shelter.
พี่ชายต้องการโดปามีนเพิ่ม พี่ชายต้องการความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องการใช้สมองในการเล่นอะ พี่ชายไม่ได้รู้สึก อยากเล่น quick play แบบเนี้ย
You had it coming. There's one.
เนื้อออกมันเหมือนมันเหมือน quick play มากไปอะ พี่พี่ชายรู้สึกว่าตัวเองอยาก อยากเป็นแถวหน้า คือตอนนี้เหมือนกำลังอยู่แถวหลัง <laughs> มันไม่เหมือนอยู่แถวหน้า มันเหมือนอยู่แถวหลังอะ มันไม่ได้อะ feel มันมันไม่มันไม่ถึงอะ คือชนะก็ไม่เครียดแพ้ก็ไม่เครียดอันเนี้ย มันชิลจัดเลย อย่าตกกับ pro player อย่างนั้นเหรอเออประมาณนั้นแหละ คือเราอยากรู้สึกว่าเราแบบ ความสามารถเราถึงอะ feel นั้นประมาณนั้น เซนวันเซนวันเซนวัน
It's high noon. Hey.
อืม ผมแนะนำคุณพุทธอยากเห็นเลข damage ตอนออกของห้อง custom โค้ด พี โอ ห้า จี เอ็ม ได้ครับ